ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้กำลังเตรียมความพร้อมครับตอนนี้ครับ
พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ย ไปถอดจอลิฟต์สองตัวให้หน่อยครับถอดออกเลยครับ ถอดให้มันดับก่อนนะ ไอ้พื้นที่ไทย
ตอนนี้กำลังเช็ค ระบบกับโฟไฟครับ อ้าว
อันนี้ต้องครับกดตรง สวัสดีตัว
ใครเอ่ย
รอดูรอดู รอแม่เป็น
สวัสดีครับเตง
ได้ลองคุย นี่แหละเขาเรียกว่าเกิดมาเป็นศิลปินจริง
ตอนนี้กำลังรอนะครับพี่น้อง
สอง เดี๋ยวพี่นายามไป สองครับ เดี๋ยว ทุกอย่างผมขอเงียบก่อนนะครับเพราะผมโมโหผมจะลงไฟ ที่อยู่วางอันนี้ก็ถูก ทุกอย่างเงียบเดี๋ยวผมก่อนนะเออครับเอาที่ผมเอาไป
ได้แล้วค่ะพี่การ พี่การลอง test ใหม่หน่อยค่ะ
ที่ต่อสองคนที่เห็นรู้ครับ
เดี๋ยวพี่การ test ให้มา พูดเลยพี่การ
จากตัว นี่ครับ
เราจะพาพี่น้องไปหนาหาดไปดู พี่น้องอย่าพาออกไปบ่จากกับหอมงอละบ่จากกับหอมงอละ อะไรพี่หมูอะไร อยากหอมกัน
ตอนนี้พี่น้องแฟนคลับ FC มากันหลายแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมาจับจองพื้นที่ครับด้านหน้า
โอเคครับของจานบาทครับ
ออกแต่มอนิเตอร์ครับ ไม่ว่าปล่อยออกแต่มอนิเตอร์ ด้านหน้าเวทีเริ่มมาเต็มแล้วพี่น้อง ค่อนข้างจะมืดนิดหน่อยครับ มาหลายแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้ครับนะ
สาม ตอนนี้ คนดนตรีพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้รอกำลัง ทำการ เตรียมพร้อมนะครับ ถ่ายละครนะครับ เราอาจจะให้บ่สามารถให้ชมได้นะครับให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับพี่น้องตอนนี้เป็นเตรียมความพร้อมนะครับ ด้านหน้าครับทางนี้จะ แนมเห็นกว่านะครับ ไฟแสงสีสุดยอดครับนะครับว่าเต็มระบบเลยครับ กำลังพากันทยอยกันมานะครับ อ่านไป อ่านไป แล้วกูบอกแล้วเบิ่งแล้ว บ่นอนอยู่หั่น บ่ส่งไปหาจานมอด เดี๋ยวได้แลนลงไปเข้าเนาะ ตอนนี้กำลังไล่เช็คระบบอยู่นะครับ ได้ขึ้นไปไล่เปลี่ยนสายใหม่อีก เอาสองสายสัญญาณบ่ติดเบิดเลย เปลี่ยนแล้ว เออ แต่ว่าตัวเทิงบ่ฮู้แต่เสาสองบาน่ะบ่น่าได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออดูนี่นี่เดี๋ยวเขาถ่ายหนังก่อน
ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมถ่ายหนังอยู่นะครับ บรรยากาศแฟนคลับ FC เขามากันเต็มเลยครับทาง YouTube ครับพี่น้องก็ให้ชมบรรยากาศครับยัง ช่วงเพิ่นถ่ายละครนะเราก็จะบ่สามารถถ่ายหรือบ่สามารถไลฟ์สดให้ชมได้นะครับก็ขออภัย หลายๆครับก็สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ